ครับก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้คือช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง ก็ได้ วันนี้ก็ได้ ขออนุญาตในการ ให้กับพี่น้อง เรา เอฟ ซี ทุกท่านนะเพราะว่าช่วงนี้ น้องจำลองก็ได้ดำเนินการสร้างบ้านใหม่นะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังขาดปัจจัยอีกเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า ยังยังขาดปัจจัย นะก็เรื่องในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการรื้อบ้านก็จะมีคลิปต่อไปนะฮะ ก็จะถ่ายตอนเวลาหกโมงเช้าตอนรื้อบ้านแต่ตอนนี้เราจะรีวิวไว้ ให้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบรับฟังกัน ครับท่านที่จะ ร่วมแรงร่วมจิต ร่วมใจและร่วมศรัทธาทุกท่านที่ได้ ติดตามชมช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะครับในครั้งนี้ก็ วันนี้ท่านที่จะมีจิตศรัทธาที่จะร่วม บริจาคเป็นทุนทรัพย์นะที่จะช่วยเหลือน้องจำลองได้ก็ ขอเชิญเชิญนะครับเนาะเจริญศรัทธา กับท่าน เอฟ ซี ที่ได้กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ก็คือว่า สำหรับหมายเลขบัญชีธนาคารของแอดมินนั้นก็จะขอ อาจารย์น้ำพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบในโอกาสนี้ครับ ท่านก็โอนมาได้เลยนะพี่น้องนะนะ เอฟ ซี ท่านใดโอนมาได้เลย นะตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ นะก็ อ่า เอฟ ซี ท่านใดก็อ่านะศูนย์สองนะพี่น้องนะศูนย์สอง เลขที่ธนาคารออมสินนะครับศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่สี่ เก้าสี่เจ็ดนะย้ำเนาะ เลขที่บัญชีธนาคารออมสิน นะศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์แปดห้า แล้วก็ ศูนย์สี่สี่แล้วก็ อ่าเก้าสี่เจ็ดนะฮะเก้าสี่เจ็ดธนาคารออมสินนะครับพี่น้องนะ ท่านใดก็จะโอนมาร่วมทำบุญ นะกับแอดมินได้ก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธา กับบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายท่านวันพรุ่งนี้ก็จะทำการรื้อแล้วพี่น้องนะ นะโดยงบประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนั้นถ้าสมมติว่าถ้าสร้างเป็นบ้านปูนี่เกือบ สองแสน นะท่านผู้ชมนะเกือบ สองแสน นี่งบประมาณนี้ยังไม่พอนะพี่น้องนะงบประมาณไม่เพียงพอเนี่ย นี่ก็ต้องอาศัย คนที่มีจิตศรัทธาคนใจบุญนะฮะ คนที่มีจิตศรัทธาคนใจบุญ ถ้าพี่น้องท่านใดชม YouTube นะพี่น้องนะ นะก็ขอเน้นย้ำนะครับหมายเลขบัญชีธนาคารออมสิน นะของแอดมินนะครับ อ่าหมายเลขบัญชีธนาคารออมสิน นะศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะแล้วก็ศูนย์สี่สี่แล้วก็อ่าเก้าสี่เจ็ดนะฮะก็โอนมาได้เลยพี่น้องนะมีแล้วก็โอนมาได้เลยนะ เอฟ ซี ท่านใดโอนมาได้เลย นะโอนมาได้เลยนะตอนนี้ก็ เสียงที่ดังก็คึกโครมนะก็คือเจ้าของบ้านนะพี่น้องนะนะ นะ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมมาเป็นเขยที่นี่พี่น้องนะ อ่าตั้งแต่ผมมาเป็นเขยที่นี่ อ่าผมก็ยินดีช่วยเหลือ อ่าทั้งอ่าวันนี้พี่สวยก็ไม่อยู่นะแต่ที่เป็นพี่สาวของอ่านางสาวล่ำดีเวียงนะครับนะไม่อยู่ นะก็วันนี้ก็อยู่ถ้าอ่าทั้ง คุณคุณพามคุณพามปิ่นทองใช่ไหมนะนะคุณลักปิ่นทองนะขออภัยนะ นะคุณลักปิ่นทองและคุณจำลองปิ่นทองสกุลเดิมดีเวียง นะ มาอ่าคุณจำลองปิ่นทองหรือ หรือนามสกุลเดิมดีเวียงพี่น้องนะ นะขอแจ้งให้กับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะในครั้งนี้ อ่าแล้วก็ วันนี้ วิวเขานะฮะให้กับพี่น้องได้ชมกัน นะที่ป่านี้ไหม้หมดเลยพี่น้องนะป่าไหม้หมดเลยนะฮะ อ่านั่นเป็นบ้านของพี่สวยนะแล้วก็บ้านของอ่าอ่าพัน นะ นะ แล้วก็สำหรับในอ่าทางนี้ก็ อ่าเนื่องในวันพรุ่งนี้ก็จะทำการรื้อทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องนะ นะแล้วต้องรอช่างไฟเขามาตัดไฟนะฮะ ว่าผมเองก็ตัดไฟได้นะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าหม้อลูกไหน นะจะต้องให้ช่างไฟที่ชำนาญงานมาทำการปลดไฟออก นะแล้วก็เพราะว่ากระแสไฟฟ้านั้นอันตรายนะครับ ถึงแก่ชีวิตนะ อ่าวันนี้ก็ขอขอขอบพระคุณนะอ่าอย่าลืมนะพี่น้องนะที่มีจิตศรัทธาอย่าลืมนะนะก็ขอเน้นย้ำอีกนิดนึง นะก็ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์แปดห้า แล้วก็ศูนย์สี่สี่แล้วก็อ่าเก้าสี่เจ็ดนะศูนย์สอง นะศูนย์ศูนย์ อ่าศูนย์ศูนย์แปดห้า อ่าแล้วก็ศูนย์สี่สี่แล้วก็เก้าสี่เจ็ดนะธนาคารออมสินนะพี่น้องนะธนาคารออมสิน โอนมาได้เลยนะพี่น้องนะโอนมาได้เลยโอนมาได้เลย นะโอนมานะเดี๋ยวผมก็ยินดีน้อมรับดวงศรัทธานะพี่น้องนะยินดีน้อมรับดวงศรัทธา เดี๋ยวหลังจากกลับไปบ้านก็จะไปลงคลิปนะถือว่าพี่น้องชมช่อง YouTube แล้วก็ อ่าอย่าลืมนะจะชมช่อง YouTube แล้วก็ อ่าร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องนะ อ่ายังไงเอาบ้านของอ่าน้องจำลองให้เสร็จให้ได้นะพี่น้องนะอ่าร่วมด้วยช่วยกันนะ อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับจากช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง นะพบกันใหม่คลิปต่อไปครับหรือบ้านนะครับสวัสดีครับ